ปัญหาคอร์รัปชันการศึกษาเนี่ยถ้าเกิดจากคอร์รัปชันเนี่ยต้องยอมรับว่าเกิดจากความไม่เพียงพอเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าครูเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีสถานภาพที่สูงก็จริงแต่ว่ารายได้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินทำอาชีพพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในประเทศที่เขามีระดับการศึกษาที่ยอมรับว่าเป็นระดับต้นๆของโลกอย่างเช่นฟินแลนด์พวกเนี้ยครูเนี่ยจะได้รับเรียกว่าจะกว่าจะเป็นครูได้เนี่ยยากมากต้องจบการศึกษาระดับปริญญาโทนะคะไม่ว่าจะสอนอนุบาลหรือสอนมหาวิทยาลัยต้องมีการสอบต้องมีการ qualify ที่ค่อนข้างเยอะมากแล้วเงินเดือนก็จะได้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยก็จะเป็นการปิดจุดของคอร์รัปชันได้ เวลานี้จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดเพราะว่าสังคมกำลังตื่นตัวในทุกๆด้านนะคะถ้าเราสามารถปฏิรูปการศึกษาให้ประสบความสำเร็จได้ในยุคนี้